าก แล้วเขาจะได้กำไรจากค่าบริการ เดี๋ยวผมจะมาจับเรื่องค่าบริการให้ดู ว่าพวกเราเนี่ยโดนไม้หน้าสามตีกระบาล เด็กๆไม่รู้เรื่อง แล้วตอนนี้เด็กก็จะบอกว่าเฮ้ยคุณสนธิคุณสนธินี่ไดโนเสาร์ไม่รู้เรื่องบิตคอยน์มันของใหม่ใหม่เหี้ยอะไรเล่าแม่งก็คือบ่อนการพนันเท่านั้นเอง และติดป้ายยี่ห้อบิทคับนายจิรายุทธคือคนเก็บค่าตงเขาไม่ต้องเล่นด้วยให้คุณมาเล่นกันเยอะๆอาจจะมีกลุ่มคนกลุ่มคนหนึ่งคอยปั่นราคา 100% ซื้อไปถึง 30% ผมรู้จักพนักงานการบินไทยหลายต่อหลายคน ซึ่ง suppose จะต้องมีการศึกษาลาออกจากการบินไทยได้เงินมาก้อนหนึ่งเอาบ้านเอาช่องไปขาย แต่ตอนแม่งลงมาแล้วเจ๊งกันเป็นแถวเลยเนี่ยโดนยึดบ้านโดนไม่มีทรัพย์สินเหลือเนี่ยไม่มีใครพูดกันเพราะฉะนั้นแล้วการเข้าไปตามที่ต่างๆด้วยคอร์สการเรียนการสอนกิจกรรมซึ่งผมรับไม่ได้เลยโรงเรียนมัธยมเนี่ยอัสสัมชัญคุณทำได้ยังไงคนที่เรียนอัสสัมชัญเนี่ยเป็นลูกพ่อค้าไม่เสียหายลูกพ่อค้าเนี่ยอยากค้าขาย